กุหลาบซ่อนกลิ่น ตอนที่ 17 บทประพันธ์ เฟื่องนคร ให้เสียงโดย ใกล้ลุ่ง ไหวนิพัฒกุล พอศูนย์จอดรถที่หน้าบ้าน กุสุมาก็เปิดประตูรั้วออกไปทันที และเมื่อไปนั่งหน้ารถคู่กับเขา โดยที่เขาไม่ต้องลงมาเปิดประตูให้ กุสุมาก็หันไปมองหน้ามองทรงผม เสื้อผ้า กับกางเกง ที่รู้สึกว่าวันนี้มันพิเศษกว่าทุกๆวัน มองอะไร เขายิ้มยิ้ม ขณะที่ขับรถเพื่อไปวนกลับรถ วันนี้หล่อขึ้นหรือเปล่าเนี่ย แสดงว่าหล่อทุกวัน จะไปไหนหรอ หล่อกว่าทุกวันใช่ปะล่ะ กุสุมายอมรับ แต่ก็ไม่ให้เต็มปากเต็มคำนัก เดี๋ยวจะได้ใจ วันนี้รายการชิมไปทั่ว เขาจะมาถ่ายรายการที่ร้านเรา โว้จริงเหรอ โดยที่คนแสดงฝีมือทำอาหารก็คือฉันเอง สีหน้าภาคภูมิใจมาก ก็แล้วทำไมไม่ใช่เชฟในร้านล่ะ ก็หล่อไม่เท่าเจ้าของร้านไง แหวหลงตัวเองใหญ่แล้วนะ หรือว่าเราว่าฉันไม่หล่อล่ะ หล่อ ถ้าไม่หล่อนะ สาวๆจะมาตอมกันให้หึงเลยเหรอ หึง เขาทำจมูกย่นเมื่อทวนคำ มาถ่ายที่ร้านของเราแบบนี้เราได้อะไรไหม กุสุมารีบเปลี่ยนเรื่องคุย ก็ได้โฆษณาร้านไง แต่ว่าเสียเงินนิดหน่อย ค่าน้ำมันรถ ค่าเบี้ยเลี้ยงเด็กทำงาน แล้วก็เลี้ยงอาหารเขามื้อนึง รายการนี้มันออกอากาศนิดเดียวเองเนี่ย บ่ายๆด้วย จะได้ผลหรอ ก็ช่วยๆกัน เขาทำงาน เราก็ทำงาน ไม่ช่วยกันก็อยู่ไม่ได้ หน้าตาดี ใจก็ดี สาวๆตอมให้หึง ศูนย์เอาคำของกุสุมามาย้อน จนไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ก็ต้องดูๆไปก่อน ตอนนี้ยังไม่อยากเลือก เขาแย้มความรู้สึกออกมา แค่นี้กุสุมาก็หน้าแดงซ่าน พยายามที่จะไม่พูดอะไรเพื่อตัวเอง พยายามที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์มากไปกว่าพี่น้อง แต่ว่าใจและปากมันก็อดไม่ได้ คงเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็ต้องน่ารักที่สุดด้วย แต่คงหายากหน่อยนะ ก็พอมองเห็นบ้างแล้วล่ะ ขณะนั้นรถผ่านหน้าร้านต้มเลือดหมู ศูนย์จึงชะลอรถ ดูสิ วันนี้พวกมันมากันไหม จำหน้ามันได้ไหม น้ำเสียงของเขาจริงจังขึ้น กุสุมารีบหันหน้าไปดู พลางบอกว่าจำได้ และช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ถึงปากซอย รถต้องติดสัญญาณไฟทำให้กุสุมามีโอกาสเพ่งไปในร้านได้สะดวก มากันสองคน มีไอ้แก่นั่นด้วย แม้ว่าศูนย์จะหาทางออกเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียว แต่ว่ากุสุมาก็ยังไม่ล้มเลิก เรื่องปืนปากกา และเพื่อนที่ชอบทางนักเลงก็กำลังหาให้ มันคงมาดักรอจริงๆล่ะน้าคนนั้นก็คงได้ยินจริงๆ ศูนย์ทำหน้าเครียดขึ้นมาเพราะยังเป็นห่วงกุสุมาอยู่นั่นเอง แจ้งความให้ตำรวจจับเข้าคุกเลยไหมเงินกู้โต๊ะบอลเนี่ยผิดกฎหมายไม่ใช่หรอก่อนที่มันจะมาทำแบบนั้นมันก็คงเคลียร์ทางไว้แล้วล่ะแล้วก็ในบ้านเราอ่ะก็ใช่ว่าตำรวจจะพึ่งพาได้จริงๆรู้เห็นเป็นใจกับโจรซะก็ไม่น้อยเราก็พึ่งตัวเองระวังตัวเองให้ดีที่สุด แม้ศูนย์จะไม่ได้บอกตรงๆว่าวันนี้อย่าให้กุสุมาไปล้างจานแต่เขาก็บอกว่าวันนี้ให้กุสุมามาเรียนรู้การจัดจานนะครับ แค่นี้ส้มลิมก็รู้แล้วว่าเขาไม่พอใจที่เมื่อวานนางใช้กุสุมาไปทำอย่างนั้นแต่ถ้าเขาถามมาว่าทำไมต้องใช้ไปล้างจานนางก็จะกระแทกเสียงตอบไปว่างั้นน้าไม่สอนให้สอนกันเอง ดีที่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนางก็เลยไม่ได้ทำอย่างที่คิด แต่วันนี้หลังจากที่ให้เด็กๆจัดเครื่องยำหมูยอสามรสเอาไว้ถ่ายทำรายการเขาก็ขับรถออกไปข้างนอกทั้งที่กองถ่ายกำลังเซตฉากจัดไฟและรอพิธีกรชายผู้ชื่นชอบการทำครัวเดินทางมาถึงเท่านั้นเขาหาได้สนใจเพียงแต่บอกก่อนไปว่าเดี๋ยวมา เดี๋ยวของศูนย์นางส้มลิมคิดว่าคงจะออกไปซื้อของแต่นี่กลายเป็นว่าเมื่อรถแล่นเข้ามา นางส้มลิมก็เห็นว่ามีอีนางเด็กคนนั้นนั่งหน้าคู่กันมาสีหน้าระลิกระรื่นแม้กระทั่งเปิดประตูรถลงมาก็ยังมีเรื่องคุยกันมีเรื่องหัวเราะต่อกันโดยไม่ได้สนใจสายตาของพนักงานในร้านเลยสักนิด ป้าหวัดดีนางส้มลิมแซงอ่านหนังสือพิมพ์ทั้งที่ปกติเกลียดการอ่านหนังสือเป็นที่สุด ป้าหวัดดีกุสุมายกมือไหว้และทักทายอีกรอบแต่นางส้มลิมก็ยังทำเฉยไม่สนใจด้วยว่าพนักงานคนอื่นๆที่มาป้วนเปี้ยนดูฉากสำหรับถ่ายทำรายการจะคิดอย่างไร และเพียงเท่านี้กุสุมาก็รู้แล้วว่าป้าส้มลิ้มไม่ชอบขี้หน้าตนเสียแล้วและคงจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณศูนย์ที่คุณหนูอรพิมของคุณป้าเธอรักเสียนักเสียหนา ศูนย์เดินตามมาพอดีกับที่ทีมงานมารั้งไว้เพื่อคุยงานเขาจึงไม่ได้เห็นว่ากุสุมาปั้นหน้าให้สดชื่นให้ลำบากเมื่อเดินเข้าไปในครัว ช่วงที่ศูนย์พูดคุยถึงที่มาที่ไปของครัวอิ่มสุขกับพิธีกรก่อนจะทำยำหมูยอสามรสกุสุมาอยากจะออกมาดูแต่ป้าส้มลิ้มที่เดินตามเข้าไปก็พูดกับพี่กั๊กแต่ข้อความนั้นเป็นการสั่งงานเธอให้ทำงานและห้ามเสนอหน้าออกไปจากครัวก่อนได้รับอนุญาต กั๊กให้เด็กใหม่จัดจานนะดูให้ดีด้วยอย่าให้ออกไปวุ่นวายข้างนอก สั่งแล้วป้าส้มลิมก็ง่วนทำงานไม่สนใจพูดคุยกับใครทั้งสิ้นและคนอื่นๆก็พลอยทำตัวเงียบๆกันไปด้วย กุสุมารู้สึกเก้อเขินดีแต่ว่าพี่คนที่อยู่ฝ่ายจัดจานด้วยกันยิ้มแย้มค่อยๆแนะนำจนกระทั่งป้าส้มลิ้มเข้าไปในห้องน้ำพี่กั๊กก็เดินมาบอกว่า อดทนหน่อยนะม่าช่วงเนี้ยป้าแกอารมณ์เสีย เสียเรื่องอะไรเหรอพี่ก็เรื่องที่เราสนิทกับคุณศูนย์เกินหน้าคุณหนูอรพิมนะสิถามจริงม่าคุณศูนย์เขาจีบแกเหรอ เจอถามจริงๆถามตรงๆแบบนี้ใจหนึ่งก็อยากปฏิเสธประมาณว่าเอาที่ไหนมาพูดกันไม่จริงคุณศูนย์ไม่ได้จีบม่าเราไปไหนมาไหนกันแบบพี่น้องแต่ว่าเมื่อความเป็นจริงกุสุมาก็รู้อยู่แก่ใจว่าคุณศูนย์กำลังเดินหน้าสร้างใยรักมัดหัวใจของเธอเธอปฏิเสธออกไปถ้าเขารู้ภายหลังเขาจะเสียใจเอาได้และเธอก็ไม่อยากโกหกซะด้วย ไม่ตอบแสดงว่าจริง ป้าเขาคิดมากเรื่องนี้หรอพี่ก็คิดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยล่ะข้าวเช้าก็ไม่กินข้าวเที่ยงก็ไม่กินข้าวเย็นก็ไม่กิน กินแต่ก๋วยเตี๋ยวไอ้กั๊กมึงจะเล่นมุกนี้ละสิพี่ผู้หญิงวัย30กว่าๆคนที่ยืนทอดปลาทูขัดขึ้นพี่กั๊กก็เลยหันไปจัดการอีบ้าอย่าจุ้นปากจัดๆอย่างมึงเนี่ยเมียถึงได้ทิ้งไปมีผัวใหม่ มันหมดบุญต่างหากล่ะกั๊กเถียงไม่ลดละแต่กุสุมาแอบเห็นดวงตาเศร้าๆของกั๊กและเมื่อคนทั้งคู่หันไปทะเลาะกันกุสุมาก็เลยไม่รู้ว่าที่ป้าส้มลิ้มปั้นปึ่งกับเธอเป็นเพราะคิดมากเรื่องเธอใช่หรือไม่ นอกจากมีหน้าที่จัดจานผักสำหรับชุดน้ำพริกและจัดจานผักอาหารประเภทลาบยำทอด เมื่อว่างป้าส้มลิมก็สั่งผ่านคนที่มีหน้าที่เตรียมของให้เรียกกุสุมาไปฝึกงานตรงนั้นด้วย เขามาเรียนหลักสูตรเร่งรัดช่วยกันหน่อยก็แล้วกันจะได้เป็นงานเร็วๆจะได้ไปสักที กุสุมายืนเด็ดชะอมที่จะต้องเตรียมไว้สำหรับทำทอดไข่ชะอมสำหรับเมนูชุดน้ำพริกกะปิกับเมนูแกงส้มด้วยความรู้สึกเมื่อยขาเป็นอย่างมาก พี่มาไปเอาเก้าอี้มานั่งทำงานได้ไหมกุสุมากระซิบถามเบาๆ ไม่ได้ป้าแกให้ยืนทำจะได้ลุกไปหยิบไปจับอะไรได้ง่ายๆ หยิบจับก็คือพอพ่อครัวแม่ครัวทั้งครัวร้อนครัวเย็นเรียกหาวัตถุดิบอะไรก็จะได้รีบหยิบของบนโต๊ะหรือของที่เก็บไว้ในตู้เย็นไปยื่นให้เพื่อให้อาหารเสร็จอย่างรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้กุสุมารู้สึกเมื่อยเต็มกำลังและพอเมื่อยมือก็ทำงานได้ช้าลงประกอบกับกุสุมารู้สึกว่าชะอมที่วางอยู่ตรงหน้ามันเยอะเหลือเกินและที่สำคัญบางยอดก็มีหนามแหลมทิ่มนิ้วมือของตนเองด้วย อุ๊ย กุสุมาอุทานเมื่อถูกหนามแทงจนเลือดไหลซิบซิบแล้วก็ยังไม่ทันจะร้องซีดหูของกุสุมาก็ได้ยินถ้อยคำระคายหูจากป้าส้มลิ้ม สำออยหนามตำแค่นี้ทำร้องเจอใหญ่กว่านี้ไม่แหกปากลั่นบ้านเลยหรือ ม่าไม่ออกไปดูคุณศูนย์ถ่ายรายการล่ะวิชาญเอ่ยปากถามเมื่อเห็นกุสุมาง่วนอยู่ที่โต๊ะผักกุสุมาหันมามองหน้าเพื่อนสั่นหัวแล้วหันกลับไปก้มหน้าทำงานแต่หูก็ได้ยินป้าส้มลิ้มพูดจาระรานไม่เลิก วิชาญเอ็งออกไปข้างนอกเลยนะช่วงเนี้ยอย่ามาจุ้นในครัว อ้าวมีอะไรเหรอป้ากูบอกว่าอย่ามาจุ้นก็อย่ามาแล้วเอ็งน่ะเจียมตัวเอาไว้ด้วยเขาน่ะไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราใครเหรอป้าวิชาญเกาหัวแกลกๆงงๆว่าป้าส้มลิ้มพูดกระทบกระเทียบให้ใคร ว่าที่คุณนายคนใหม่ไงล่ะอีกหน่อยเขาก็คงขึ้นวอแล้วขนาดยังไม่ขึ้นยังอ้อนสักขนาดนี้ต่อไปนะใครทำไม่ดีด้วยคงกระเด็นออกจากร้าน ป้ากินข้าวหรือยังกักช่วยขัดเพราะรู้สึกว่ากุสุมาคงจะนับ1 ถึง 100ไปหลายรอบ ยังคนเยอะงานยุ่งไม่มีเวลากิน กินซะหน่อยนะป้าเดี๋ยวจะเป็นลมล้มไปร้านเรามันจะแย่ แย่ยังไงเหรอกักกักมีลูกคู่เพราะขยิบตากันไว้แล้วให้ช่วยกัน ก็ตายตอนโกรธแค้นชิงชังน่ะว่ากันว่าเฮี้ยนหนักร้านปิดเพราะว่าผีร้ายสิงพวกเราก็คงพลอยตกงานกันไปด้วยนะสิ ไอ้กักมีอะไรเหรอครับไอ้ปากปีจอบู โฮโฮเอ็ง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  เมื่อได้เวลาพักกุสุมาก็เดินไปนั่งที่โต๊ะหินใต้ต้นชมพู่ที่อยู่ข้างรั้ว ศูนย์ที่มองจอโทรศัพท์อยู่เห็นว่ากุสุมามีสีหน้าหม่นเศร้าเขาจึงโทรศัพท์มือถือออกไปหาแต่ว่าเหมือนกุสุมาจะปิดเครื่องไว้เขาตัดสินใจใช้พี่นกเพราะไม่อยากให้ป้าส้มลิ้มเห็นว่าเขานั้นเอาอกเอาใจกุสุมาจนออกนอกหน้า และอึดใจกุสุมาก็เดินเข้ามาทรุดตัวลงนั่งหน้าโต๊ะทำงานสีหน้าแววตาผิดไปจากเมื่อเช้าอย่างลิบลับ เป็นอะไรหรอม่า เหนื่อย มีอะไรงานหนักหรอ น้ำเสียงของเขาห่วงใยกุสุมาไม่ตอบเขาจึงต้องลุกขึ้นไปแล้วเดินมาหยุดข้างๆ ขอโทษนะ และที่กุสุมาคิดไม่ถึงนั้นก็คือเขาใช้ปลายนิ้วทั้งสองข้างวางบนหัวไหล่ของเธอก่อนจะบีบเบาๆ กุสุมารู้สึกผ่อนคลายขณะนั้นเขาก็ชวนคุยกินข้าวกลางวันหรือยัง ยังไม่หิว ป้าเขาพูดอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจละสิ ไม่มีอะไรหรอก แต่น้ำเสียงบอกว่ามีนะ ถ้ามาจะไม่มาที่ร้านอีก ใจจริง กุสุมาไม่อยากเอ่ยคำนี้ เพราะมันดูเหมือนคนไม่มีน้ำอดน้ำทน และที่สำคัญ ถ้าเธอไม่มาที่นี่อีก เธอก็จะไม่ได้เจอเขา เมื่อไม่ได้เจอกัน ชีวิตที่เหลืออยู่ มันจะเป็นอย่างไรล่ะ ทำไมพูดอย่างนั้น เป็นอะไร เขาหยุดนวด แต่ว่ามือหนาๆของเขายังคงวางอยู่บนไหล่ของเธอ และสัมผัสของเขาก็เป็นสัมผัสของผู้ใหญ่ที่จะพยายามถ่ายทอดความอบอุ่น มากกว่าคิดจะหาเศษหาเลย กุสุมาจึงไม่ได้ขัดขืนตั้งแต่แรก มาว่าไปเสียเงินเรียนหลักสูตรเร่งรัดดีกว่า ไม่ได้นะ ไม่ให้ไป เขาค้านอย่างรวดเร็ว แล้วมาก็ถูกเหน็บให้อย่างเนี้ยนะหรอ มาไม่ทนหรอก แค่ที่ทนก็เพราะว่า เห็นแก่วิชาญ เห็นแก่หน้าคุณศูนย์นะ ขณะที่อารมณ์ขึ้น เพราะความโมโห ผสมความน้อยใจ กุสุมาก็เงยหน้าขึ้นมาระบายฉอดฉอด ใจเย็นๆ นั่งลงนั่งลง มาลาออก มาจะกลับบ้านละ ใจเย็นๆ ไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า วันนี้อยากกินอะไร KFC ไหม หรือว่าจะกินพิซซ่า พอเขายื่นข้อเสนอมา สติของกุสุมาก็เริ่มกลับ หญิงสาวครุ่นคิด แต่ว่าก็จำเป็นต้องเอ่ยอย่างถือดีไปว่า ไม่ หรือจะไปกิน MK กัน ไปไปไปลุกลุก เขาเลื่อนมือจากบ่ามาจับที่ไหล่ทั้งสองข้าง พยายามที่จะดึงร่างเล็กให้ลุกจากเก้าอี้ แต่ว่ากุสุมาก็จับที่วางแขนของเก้าอี้เอาไว้จนแน่น มาทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะ มาไม่อยากฟ้อง แต่มาไม่ไหว น้ำเสียงของกุสุมาสั่นเครือ เขาก็เลยเลื่อนมือขวาขึ้นมาที่ศีรษะได้รูป แต่ว่าเราก็ต้องอดทนนะ คนทำงานไม่มีที่ไหนไม่มีปัญหาหรอกมาเอ้ย หนีปัญหาหนียังไงก็หนีไม่พ้น ปัญหาน่ะ มันอยู่ที่เรา เราจะแก้มันยังไงต่างหาก ต้องอดทนอย่างนั้นหรอ ก็แล้วมีทางออกอื่นอีกไหมล่ะ อดทนแล้วก็ได้วิชา ไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็ได้อยู่ใกล้ๆกับฉันด้วย ยังไม่พออีกหรอ สิ้นประโยคปลอบประโลมของเขา ใบหน้าของกุสุมาก็แดงระเรื่อ ริมฝีปากที่เม้มสนิทเมื่อครู่ ค่อยคลี่ออกโดยอัตโนมัติ ได้อยู่ใกล้ๆกับเขา มันก็น่าจะพอให้เธอต้องอดทน คิดคล้อยตามความคิดของเขาได้ดังนั้น กุสุมาก็ผลุนผลันลุกขึ้น สลัดมือของเขาออกจากตัว แล้วพอลุกจากเก้าอี้แล้ว กุสุมาก็หมุนตัวไปเผชิญหน้ากับเขา แต่ว่าอย่างไรเสียด้วยตัวของเขาสูงกุสุมาจึงต้องเงยหน้าแล้วเขาก็ก้มลงมามองริมฝีปากนั้นเล่าก็แย้มเพียงนิดอย่างผู้ที่รู้ว่าอย่างไรเสียเหยื่อก็ต้องติดกับดัก โอเคไปกิน KFC มามีเวลาว่าง2 ชั่วโมงทันไหม ไปรถยนต์ไม่ทันหรอกนอกเสียจากสั่งมาที่นี่อีกตั้งนานแน่กุสุมาทำหน้าเมื่อย นอกเสียจากออกจากร้านไปแล้วก็ออกไปไหนๆกันต่อเลยแล้วจะไปไหนแต่ไม่ไปดีกว่าถ้าจะอยู่ต่อมาก็ต้องเอาชนะใจป้าส้มลิ้มให้ได้ด้วย รู้ไหมว่ามันเป็นวิธีคิดที่ดีมากๆพอเขาชมกุสุมาก็ยักไหล่อมยิ้มแล้วก็ใช้ปลายนิ้วชี้ข้างขวาจิ้มไปที่สมองของตัวเอง ศูนย์เองก็ยิ้มยิ้มยืนทำตาเชื่อมโดยในใจนั้นอยากจะรวบไอ้คนตรงหน้ามากอดให้แน่นๆสมกับที่ทำตัวได้น่ารักน่าจะมอบความรักให้ทั้งหมดของหัวใจ ด้วยมัวแต่ช่วยกันแทะไก่ KFC ศูนย์จึงไม่ได้มองจอโทรทัศน์จากกล้องวงจรปิด จนกระทั่งมีเสียงเคาะประตูเป็นปกติที่เขาจะมองจอก่อนอนุญาตให้ใครเข้ามาแต่นี่เขาไม่ทันได้ตั้งตัวประตูก็ถูกผลักเข้ามาเผยให้เห็นว่าพ่อกับแม่ยืนยิ้มกันอยู่ ศูนย์รีบลุกขึ้นคว้ากระดาษทิชชู่มาซับน้ำมันในมือกุสุมาเองก็กำลังแทะน่องไก่อย่างอร็ดอร่อยและกำลังเคี้ยวอย่างเต็มปากเต็มคำ แล้วก็รีบกลืนพางวางกระดูกก่อนจะหยิบทิชชู่มาซับมือซับปากแล้วหันไปหาต้นเสียงที่ร้องทักศูนย์ กำลังอร่อยกันเลยพ่อกับแม่มาผิดเวลาหรือเปล่า ว่าแล้วสองผัวเมียก็พากันเดินเข้ามาในห้องกุสุมาลุกขึ้นยกมือสวัสดีแบบลิงหลอกเจ้าเพราะหลังจากสวัสดีแล้วกุสุมาก็ต้องรีบเคลียร์โต๊ะและต้องรีบลากเก้าอี้ตัวที่อยู่ชิดผนังมาวางไว้คู่กัน มาพ่อกับแม่ของฉันศูนย์เองตั้งหลักไม่ทันแล้วอีกอย่างก็รู้สึกเขินที่พ่อแม่เข้ามาเห็นว่าเขาทำตัวเหมือนเด็กๆคือของที่สั่งมากินกันนั้นเกลื่อนกลาดบนโต๊ะด้วยแข่งกันกินใครหมดก่อน3 ชิ้นจะได้เงิน100ของผู้แพ้ดังนั้นจึงต้องรีบกัดรีบกินรีบกลืน และเรื่องจกโจกโกโก้แบบนี้ตอนที่เขาอยู่กับวรรณพรเขาไม่เคยคิดจะทำสักครั้ง สวัสดีค่ะมาสวัสดีอีกรอบ มาขอตัวก่อนนะกุสุมาทำท่าจะเก็บกล่องใส่ไก่ทอดแล้วผลักออกไปแต่ว่าแม่ของศูนย์ห้ามไว้ อยู่ด้วยกันก่อนดูตัวก่อนสิอย่าเพิ่งไปมองหน้าให้ชัดๆหน่อย ใจของกุสุมาเริ่มเต้นไม่เป็นส่ำกลัวว่าเหตุที่แม่กับพ่อของเขามากระทันหันมาจากป้าส้มลิ้มโทรไปฟ้องหรือคำว่าดูตัวก่อนสิถ้าพูดให้แรงก็ว่าดูสารรูปของเธอก่อนเถอะ งั้นเดี๋ยวมาออกไปเอาน้ำเย็นมาให้นะคะ ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่นกก็เอามาศูนย์ห้ามแม่กับพ่อนั่งก่อนครับว่าแล้วเขาก็ขยับเก้าอี้ให้ ไม่ได้มาร้านนี้เสียหลายวันผ่านมาก็เลยแวะมาดูสักหน่อยดอกไม้บานสะพรั่งเลยนะ ครับ หลังจากพ่อกับแม่นั่งเรียบร้อยศูนย์ก็เดินไปยืนอยู่ข้างๆกุสุมายิ้มแย่ๆพ่อครับแม่ครับน้องเขาชื่อมาครับชื่อจริงๆกุสุมา กุสุมาก้มหน้างุดพยายามกลืนน้ำลายให้ลงคอแต่ว่าลำคอมันก็ตีบตันไปเสียดื้อๆน้องเข้ามาฝึกงานในครัวครับเดือน2 เดือนนี้ก็จะไปอยู่ออสเตรเลียแล้วครับ ไปทำอะไรหรอ ไปเรียนค่ะประโยคนี้หลุดออกจากปากอย่างไม่ยากเย็นและศูนย์ก็รู้สึกว่ามันอ่อนหวานผิดกับเวลาที่คุยกับเขาเขาจึงอมยิ้มนิดๆขยิบตาให้พ่อกับแม่ช่วยกันซักไซ้หรือแกล้งต้อนให้แม่สมันน้อยของเขาจนมุม เรียนอะไรหรือ ยังไม่รู้เลยค่ะน้าให้ไปก่อนแล้วค่อยหาที่เรียนก็คงจะเรียนภาษาก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันหนูไม่ค่อยรู้อะไรหรอกค่ะน้าได้สามีเป็นคนที่นั่นเขาก็จะเอาลูกชายเขาไปด้วยและเขาก็เผื่อแผ่เมตตามาหาหนูด้วยหนูก็เลยได้ไป และที่ศูนย์ยิ้มกว้างด้วยไอ้มาของไอ้สงแทนตัวเองว่าหนูเสียด้วย ไปนานไหม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ไป ไม่รู้อะไรเลยแล้วน้าของเธอได้กับสามีคนนี้ยังไง ยังไงกุสุมาทวนคำถาม คุณก็ถามได้สรรเสริญยั้งเมียไว้เพราะคำถามแบบนี้มันสามารถคิดลึกได้ เขาเจอกันที่ไหนเจอกันที่กรุงเทพน้ามาทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่โรงแรมสามีเขามาเที่ยวแล้วก็เลยจีบกัน10 กว่าปีหนูก็รู้แค่นี้แหละ บุพเพสันนิวาสเนอะต่อให้เขาอยู่กันสุดล่าฟ้าเขียวมันก็ต้องมาเจอกันจนได้ เสียงเคาะประตูดังขึ้นแม่ทองสุขจึงหยุดพูด นกถือแก้วน้ำเย็นเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มและทักทายเจ้าของร้านตัวจริงก่อนจะขอตัวออกไป กุสุมาจะตามพี่นกออกไปด้วยแต่ศูนย์ดึงชายเสื้อไว้ นึกยังไงเอาดอกไม้มาลงซะทั่วเลย คนเป็นพ่อเอ่ยถามลูกชายกับเด็กสาวแปลกหน้าพลางสำรวจเนื้อตัวไปตามประสาคนที่ผ่านโลกมานาน มีคนเขาว่าผมเป็นพ่อมดครับ ใครเนาะช่างกล้า คนเป็นพ่อถามยิ้มยิ้ม กุสุมากระแอมไอก่อนจะขยับตัวโดยการฉีกขาข้างขวาตามด้วยขาข้างซ้ายไปหยิบแก้วน้ำอัดลมของตัวเองที่กินค้างไว้แล้วมาดูดน้ำลงคอ โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจและคนอ่านด้วยนะคะ